จริตของผู้หญิงเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผู้ชายใจละลายค่ะ ผู้หญิงค่ะมีเสน่ห์อยู่รอบตัว ผู้ชายเขาแพ้เราเสมอแหละ จริตเล็กๆนะคะ เช่น การสบตาผู้ชาย เราอาจจะสบตาเขา 2-3 วินาที แล้วเราก็หลบสายตาเขินบ้างนะคะ การตั้งใจฟังเขานี่แหละ มองเขาด้วยแววตาที่กระตือรือร้น สบตาน้อยๆ ทำไมผู้ชายจึงแพ้ เพราะว่าผู้ชายเป็นสัตว์นักล่า เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำ เขาเป็นฮีโร่ ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตั้งใจฟังเขาแล้วก็มองตาเขานะคะ หลบสายตาเขา อันนั้นเหมือนผู้หญิงกำลังเขิน กำลังรู้สึกขวยเขินกับความหล่อใจละลายของเขาอ่ะ กำลังเขินกับความอบอุ่นของเขา ความเป็นผู้นำทุกสิ่งทุกอย่างของเขานั่นแหละ ผู้ชายอยากให้เรารู้สึกขัดเขินต่อเขา เขาจะยังรู้สึกว่าเราคือความสดใหม่ คือสิ่งที่น่าค้นหาอยู่เสมอ เขาจะหลงเสน่ห์เราละค่ะ